ที่เลือก Clearisma เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเครื่องมือจัดฟันใสไม่มีเหล็กให้รำคาญตาค่ะ ซึ่งเราจะทราบทุกขั้นตอนตั้งแต่วันแรกที่เราติดเครื่องมือว่าฟันของเราจะออกมาเป็นรูปแบบไหนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอมนะคะ เป็นคนไข้ของ Clearisma ค่ะวันนี้มาพบคุณหมอเป็นครั้งที่ สอง เพื่อมาติด attachment ค่ะ แล้วก็รับเครื่องมือค่ะ ที่เลือก Clearisma เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเครื่องมือจัดฟันใสไม่มีเหล็กให้รำคาญตาค่ะ แล้วก็ด้วยอายุที่จะต้องทำงานที่ professional มากยิ่งขึ้น ดังนั้นเครื่องมือจัดฟันใสจึงตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากที่สุดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพบคุณหมอน้อยมากค่ะ แค่ สาม ครั้งตลอดการจัดฟัน ดังนั้นก็เลยจะไม่มีอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางสะดวกสบาย แล้วก็มีการติดตามผลการรักษาผ่านทางแอปพลิเคชัน ในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ลดการเดินทางเข้ามาพบคุณหมอค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีของ Clearisma ค่ะทำให้เราทราบแผนการรักษาตั้งแต่วันแรกที่มาพบคุณหมอเลย ซึ่งเราจะทราบทุกขั้นตอนตั้งแต่วันแรกที่เราติดเครื่องมือว่าฟันของเราจะออกมาเป็นรูปแบบไหนค่ะ ขั้นตอนในการรักษากับ Clearisma ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็แค่ add ไลน์แล้วก็ติดต่อกับทางแอดมินที่ตอบเร็วมากสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจัดฟันใสนะคะ ก็แนะนำ Clearisma เลยค่ะ ซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์ New Normal ยุคใหม่ที่เข้ามาพบคุณหมอเพียงแค่ สาม ครั้ง ตอนนี้ทาง Clearisma มีโปรโมชั่นรีวิวนะคะ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้จบจริงของแถมเพียบเลยค่ะ มาเป็นเคสรีวิวกับทาง Clearisma กันนะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma นะคะ